<laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราเพิ่งคอยเย็นรั่วนะครับ ก็ เดี๋ยวเบิกแผงเข้ามาติดตั้งนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ยกยกออกให้ผมทีครับ ค่าไฟต่อต่อปีนะครับ หกพันแปดสิบสอง บาท เป็นทำออกมาได้แค่ไหนนะครับ รับประกันจากศูนย์นะครับอะไหล่ทุกชิ้นส่วน <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรา มา ถอดแอร์ตัวเก่าออกนะครับ ซัมซุงตัวนี้แผงรังผึ้งคอยเย็นรั่วนะครับ ก็ เดี๋ยวเบิกแผงรังผึ้งคอยเย็นใหม่นะครับ แล้วก็นำไปติดตั้งอีกห้องนึงนะครับ อันนี้พี่เจ้าของบ้านก็ ให้ เรานำแอร์เข้ามาติดตั้งนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ก็เป็นแอร์ ไดกิน อินเวอร์เตอร์ นะครับ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้มีขนาด เก้าพัน BTU นะครับ ก็เดี๋ยวผมแกะกล่องให้ดูนะครับ แกะกล่องดูกันเลย โอเคครับอ้อ หน้าหน้า ยกยกออกให้ผมทีครับ โอเค ตัวนี้เป็นน้ำยา อาร์ สามสิบสอง นะครับ แผงรังผึ้งคอยร้อนนี่เป็นแผงทองแดงนะครับ โอเคนะครับทนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ไดกิน อินเวอร์เตอร์ ครับ ค่าไฟต่อต่อปีนะครับ หกพันแปดสิบสอง บาท ถือว่าประหยัดนะครับ ก็รูปร่างเล็กกระทัดรัดนะครับ เหมาะสำหรับบ้านที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ เวลาแขวน เอ่อ เดี๋ยวผมแกะคอยเย็นให้ดูนะครับ พี่ช่างรบกวนแกะคอยเย็นหน่อยครับ ตัวนี้ขายดีมากเลยนะครับ ไดกินตัวนี้ หน้าตาก็ดูหล่อเหลาอยู่นะครับ อ่ามีรีโมทแถมมาอยู่ในซองของคอยเย็น เดี๋ยวหลังติดตั้งแล้วเดี๋ยวผม วัดคุณภาพความเย็นออกมาให้อีกทีนะครับว่าเออความเย็นประสิทธิภาพในการทำงานเขาเนี่ย ดีหรือไม่ดีดีแค่ไหนความเย็นทำออกมาได้แค่ไหนนะครับ นี่ก็มีงานมีการรับประกันจากศูนย์นะครับอะไหล่ทุกชิ้นส่วน ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ครับ โอเค นี่ครับ โอเคครับก็เดี๋ยวหลังติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ